ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามทั้งใน YouTube และใน Twitch ด้วยนะครับ
Time to ban a salty scallywag.
ทำเหี้ยมา และ skill นี้คืออะไรอ่ะ
ว่าตัวอะไรโหดอีกวะ
PS Debuff Immune เหี้ยไม่รู้
ไอพวกช่องแชทไอพวกช่องแชทที่ดูคนอื่นมาไอตัวอะไรโหดวะไหนลองพิมพ์มาดิที่เล่นกลาง
ตัวอะไรเก่ง
แนะนำมาดิสักตัวนี้กูจะลอง เทคกี้ทำไมเทคกี้มันโหดยังไงมันปรับอะไรมา
ขอบลูก่อน
ทำไมคนบอกเทคกี้โหดเยอะวะ
บลู
บอตี้เล่นไปแล้วบอตี้เล่นไปเมื่อกี้แล้ว
โดนแบน บูมาสเตอร์โดนแบน
เอาลองเทคกี้แล้วกันเทคกี้ทำเกี้ยอะไรไม่รู้แต่น้องบอกหมดนะกูลองให้
ออกเมดอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เทคกี้ฟ้าเทคกี้ฟ้าคืออะไรคาถาฟ้าเหรอ
เดี๋ยวนะไอ้สัตว์ออกเมดโดนแบนเหรออยู่ไหนวะมันสายอะไรอะ
ว่า ตัวโอดิสเตนสายสเตน
แต่ไอ้เหี้ยอะไรจะอยู่ใน intelligence เลยสัตว์
อ้าวก็มันบอกมันเปลี่ยนภาษาสเตนแล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ยสวัสดีมันยังอยู่ในหมวดสายฮีโร่ Int นะดิ intelligence อยู่เลยเนี่ย layout เก่าเขาแก้ไงอะเพื่อน
ในสมิธโหด
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ไอ support คืออะไรไอ support แล้วมึงกด sniper มาออกเมด
อาคานิเปเปอร์อัป เกรด
to be an intelligent hero อะไรวะเนี่ยอีหยัง
ทูอาคา นิชาร์
อะไรที่มันบวก strength เยอะๆวะ
โซโลคิว
ปากบอกเล่นขำขำตาเมื่อกี้ร้องเหมือนหมา
ไอ้เหี้ยมันกากไปเพื่อน
เจอแอกกลางไอ้เหี้ย เดอะฟัคโบ เอาไม่ใช่ คีโปกลาง แอกป่าป่าไอ้เต้ย เฮ้ยกลางสองไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กลางสองแต่กูยิงคนนึง เกาะหก ตีเลือดสาม คือลง skill ใส่กูแม่งเลย คุ้มเปล่าไม่รู้
โหด เหี้ยเด็กที่โคตรเอาไอ้เต้ย เหี้ย
ยิงมัน
What the fuck เออโหดว่ะโหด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 เล่นกลางโคตรโหดเลย
ยิงมัน คืออะไรนะ
แล้วคือยังไงคือต้องอาคาเดมี่แรกเนี่ยนะ
อ้าวเฮียตันไม่โดนกู ไอตันไม่โดนกูไงเฮ้ย อะไรระเบิดอ่ะ
หัวมึงหรือเปล่าที่ระเบิด
ไม่กูโดน damage อะไรวะ ตีเลยตีมัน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  เออแหลมจุดเลือด เอออย่างนั้นแหละน้องครึ่งหลอดแล้ว เดี๋ยวมันเข้าเล่นอีกรอบมันตาย อันแน่ฟาดเอา
คุยเอ้ยอ่านแพทก็อ่านไม่หมด
ระเบิดขวดเหรอปุ๊เหรอ ปุ๊ตาทู มีอะไรที่บวกสเต็งแล้วก็บวกรีมานาไหมวะ เฮียนี่
ฆ่าแบบเป็นผักปลาใช่
ไม่ไหวเลยเหรอไอ้มีโป้ไม่ไหวเลยเหรอ
ไม่ไหวครับกูเลย
skill มันโหดเหรอวะ
กระโดด skill 3แล้ว stun เลยแล้วก็โยน skill 1ยัดหน้า ยิงธรรมดาทีละ67แบบไม่มีเทพบวก stat
เฮียอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้แล้วยิงไกลสัตว์
ทำไมมึงไปยืนหลังกูไกลจังวะไอ้เหี้ย ทำไงกูต้องมายืนสู้กูมึงทำอะไรเนี่ย เอา วิ่งไปน้อง เอาตี แล้วทำไมมึงถึงอัพดูดมาหน้าสองขั้นตอนเวล3วะไอ้เหี้ย What the fuck คืออะไร
ร้องดัง พี่ชาย
เหี้ย What the fuck
มึงร้องดังเกินพี่ชาย
ไอ้เหี้ยมึงอัพอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ดูดมานาโอ้โห
เนี่ยตกใจเลยสัตว์ร้องแบบนี้
โหไม่ไหวอะดิเพื่อน เครียดเลยดิกูเครียดเลยอะ ไม่ได้เตรียมใจไว้อะ
ไม่ได้เตรียมใจมาเจออะไรแบบนี้
ว่าทำไมมันถึงไม่เฮกแล้วทำไมสตันมันเบา
ลองแบบนี้ละบอกเล่นขำๆ
ผ่านได้หน่อยเพื่อนเพื่อน
โก้หาย
ตันดูดมานามัน ไปยิงไป ก็ดูดไปดิเฮียมาดิ
โก้หายวะ
กูนึกว่าเจอเมดูซ่าไอสัตว์กูเจอลิงพวกอัพดูดมานาสองขั้นเฮ้ยมาแก๊งว่ะไอสัตว์แล้วไปดูมานากูวะ โอเคซาลีมานาก็ได้กูยอมละ มาดิ มาดิเฮีย มาดิ
โก้หายด้วย
หน้าเข้าปากป่ะ
ไม่มันตาย
แย่เค เก็บเงินไม่ใช่
เฮีย
แล้วไอ้เหี้ยรูบิกนี่สภาพเดียวกับไอ้เกมเมื่อกี้เลย support กูอะ ใช่ไหมเวล5แล้วตอนเนี้ย กูเมื่อกี้เลยเหี้ย
แรงตรงนี้มันก็อย่างนี้แหละเพื่อน
บลัล
บรูอ่ะ
บลู
แล้วมึงบูปะล่ะ
บู
แล้วป้อมกลางที่แม่งกำลังจะแตกเลย
จนตอนนี้กูก็ยังพยายามคิดอยู่ว่าทำไมมันถึง
ไม่เชื่อสัตว์
ดีนายแม่ง โอ้ไกลป้อมไปพี่ชายมึงแบบ ศิลปะการฆ่ามึงคือศูนย์ไอ้เหี้ย เว้ย มึงตันมาตันรัดไหม ไม่ปล่อยกูไม่ปล่อย ไอ้เหี้ย สุดยอดพี่ชายขอหนึ่งโก้หนึ่งอ่ะนี่ sorry bro เฮ้ยนี่ดอกไอ้นี่
นี่
ถ้าขอโทษแล้วมันหายมันคงไม่มีสงครามโลกหรอกไอ้สัตว์ นี่ ดอก มึงทำได้เอาดิทุบดิ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเตเบตแก๊ง
ทุบ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ทุบ
เต้ยเตเบตมาแก๊งกูตอนเวล5เพื่อน
โรมมิ่งเหรอ อันนี้เมทแก๊งหรือเล่นมันบ้าง
ไม่ว่างกูกำลังไล่ฆ่ามิโป้อยู่เตเบตมาช่วยมิกมาช่วย
โอ้ย มาแล้วเพื่อน
เหี้ยโคตรเวิร์ก
โอ้ยจะวูคองว่ะน้องจะวูคองว่ะเฮ้ยใจเย็นพี่ อย่าไปสวนเขาดิ
ไอเตเบตคือแบบว่า จนสัตว์
แล้วรูบิกที่มันได้ดูดมาแล้ว
ไอเตเบตอยู่เลนไหนเลนมึงเหรอ
ใคร ไม่อันนี้เมทอยู่บน
ไอเตเบต
โดนสไนเปอร์ยิงหัวกระบาลทิ่มมาดิไอ้สัตว์รอยเหี้ยเลยล่ะ
ออฟเลนเหรอ น้องเขาแบบ หนักเลยนี่หว่าทีมแม่งอ่ะ คือรวมตัวเลยเหรอ
มีไอ้เหี้ยมาชิ้นแรกกูต้องออกฮาร์ดเลยเหรอมันดูเบื้อกด้วยเปล่าวะ ไป
โง่เลยตัวมึงไม่ต้องใช้อะไรเลย อะไรโดนอะไร ลงมากลางห้าเพื่อน
ตันแล้วช็อตตันแล้วช็อตช็อตเลยก็ได้ เออ เฮีย ตากูจีบอด ไปแล้วเฮียตันอย่างงี้ เย็ดแม่
ลงมา
มึงช็อตอย่างงี้กูก็ตกใจดิน้อง เฮียช็อตเอาไปช็อตเมื่อกี้ฉีดไอ้สัตว์รถเกือบแตกไอ้ดินเมื่อกี้
ฉีดรถเหรอ ชัดรถเหรอ
ไอ้สัตว์ตันโดนแต่เฮียช็อตไม่โดนนะดิ
กูเล่นเป็นไอ้เหี้ยเออ แม่
ไอ้เหี้ย
ช็อตให้มันโดนเลยสัตว์เหี้ยมันระเบิดกูเหี้ยมันยาอ่อน
คุณสอง อะไรมันจะทำอะไรโทษทีแล้วกันนั้นเพื่อนร่วมเรียนอยู่เองไอ้ดินใจเย็นหน่อย
เล่น ไว ชีวิตกู
เพื่อนร่วมเรียนอยู่เองเพื่อนมันใช่มึงทำอะไรมันจะให้มึงทำอะไรไป
รู้แม่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอามึงฟาดไปแล้วด้วยไอ้สัตว์เดียวกูปะล่ะ ของคุยอ่ะ มาดิเฮีย มึงกับกูเท่านั้นแหละตรงเนี้ยมามึง5-1กูสู้ มาดิ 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 กูตาย ไอ้เฮีย
มาดีพ่อ
ไม่ไหวว่ะเฮีย
ก่อนควาย
น้องแม่งหลายคนจัดอะดิ ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะเอาเมดตัวแม่งกักเกินไม่ไหวว่ะดินไม่ไหวเลยเกือบชนะแล้วเฮียเท่านั้นโอ้ยเหี้ย
ตันดิเฮีย โอ้
ไม่ตามสักทีอ่ะ ไอ้เหี้ยมังกี้แม่งโปรฟิตไปแล้ววะไม่น่าดวลกับแม่งเลยได้ไป700ว่ะปุ๊บ ก็ยังคงล่ำซ้ำอยู่เหมือนเดิม
เนี่ยเอ๊ะดูดิสงครามโลก ย่อ
โอ้ยเหี้ยอะไรดิน อะไรวะ เหี้ยอะไรวะ มึงทำอะไรอ่ะ เหี้ยน้องตกใจเลยสัตว์มึงเอาเกินไปเปล่า
ไอ้เหี้ยสงครามโลกไอ้สัส
เฮ้ย เติมค้าง ไม่ค้างละ
ไอ้เหี้ยโกงไปพี่ชาย
เหี้ยลิงไอ้สัตว์ทำเป็น รวยเหรอมึงทำเป็นรวยเหรอไอ้เหี้ยโดนไฟกูดิ
เย็นแม่เวอร์ไปน้อง
เกิดอะไรขึ้นมาเพื่อน
โอ้ขนลุกเลยสัตว์มันคือมันถ้ามีใครเดินเข้าไปในระยะธงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยไม่มีใครเก็บไอ้เหี้ยนี่เลยนี่หว่า
มันจะแบบว่า ทั้งฝูงนั้นมันจะแบบระเบิดเรื่อยๆ
ถ้ามีใครเดินไปที่ธงเหรอ
ทุ่งสังหาร มันจะกลายเป็นทุ่งสังหารนะเพื่อน
เหี้ยเดือดเหรอ อ๋อมันรวมอ่ะมันรวมอ่ะ ฮิปโป้มาดิเหี้ย มาเลยสัตว์มา ดิ ตีเฮ้ยมึงเดินมาตันก็ได้มาแล้ววะ damage เต็มเต็ม damage ที่มาดิสัตว์มึงลาวตัวกูปะล่ะ มา มาเออ มาเออเฮีย มานี่ ไม่นะโอเคไฟไม่ตายสมหน้าอย่ามาเล่นกับไฟนะ
มัน วางธงได้กี่อันวะอันเดียวเหรอ เหี้ยมันโหดวะไม่มันไม่ใช่210 วิมัน60 วิเมียกันนี่
มาดิ แปะแปะแปะเข้าไป ดิ ตัวระเบิดตัวระเบิด
หรือว่าโหดวะเพื่อน
อันนี้มาได้ 7.3 บาททำไมไม่ค่อยติดนี่มีกระสามาวะ ต้องบิ้วของไอเดียนี่พี่ชาย
เหี้ยตะกี้โคตรมันในสัตว์ทุ่งระเบิดกูเลยวะ
ทุ่งสังหารนะ
ทุ่งสังหารเอ้า
อุ้ย ไอเฮียนี่อะไรน้อง เรียบร้อยดิ ตีแบบเอ้ย โอ้โหตายดิงี้ ตัวระเบิด ตูดโพ โอ้โหหมดดงไอ้เหี้ย น่าจะตาย
อุ้ย
คนนี้100 บิตจ้า
มันมีทางลงไปอีกเหรอ
อ่านนิดนึง
เอ้าเหี้ย
ไอ้เหี้ยลิงมันยังไง
แพทนี้สนุกไหมโทเอ
สามันมีทางลงอีก
สนุกดีครับสนุกดีเพราะว่าไม่รู้อะไรเลยตอนนี้
นี่ไง แล้วกูโดดดักนะ แบบ 300 IQ
โอ้ยเอาเกิน เอาเกินพี่ชายเดี๋ยวกูปิดงานให้ไม่ห่วง
ไอ้เหี้ยกูวางระเบิดไม่ติดไอ้สัตว์
เข้มเข้มไม่เป็นไรเพื่อนเก็บงานได้แล้ว เก็บมาละแบบเท่ๆ เอ๊ะมันไม่เช็คเลือดกูเหรอวะ ตีแบบเม้มปากตีแบบเม้มปากไปดิเอาไอ้วูคองว่ะโอเคต่อยก็ได้ โอ้โหเฮียเอาไม่อยู่เหรอ ปิดงานให้เพื่อน เข้มจัด
เสือกชิบหายไอ้เหี้ย
เฮียเอ็มวะ
เอาหมัด อยู่กูดาวเพื่อนอะ
ชิบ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  แน่ เฮ้ยเราไปตีนี่ยังวะ20 นาทีแล้วอะ
ไอ้เหี้ยกูทิ้งยี่ไม่น่าตีไหวแต่กูวางระเบิดได้
มาดิเฮีย โอ้ยเฮียวิดดอม
เฮ้ยยังไม่เกิดเลย
ฟับเข้าไปโอ้โหเวล15
โอ้ยเหี้ย
มาดิมึงอะ
ไหวไหวแต่
มึงอย่าวาง skill ก็พอโอเค test ก่อน ไปดิเฮีย ลูกผู้ชายอก3 ศอก
สะท้อนมาโดนกูด้วยเหรอ
โอ้ย
เหี้ยกูไม่ตีอะไรสัตว์ใครตีตีอะ
เอามาก่อน กันไว้ก่อนดีกว่าแก ลูกผู้ชายอก3 ศอกเว้ย
ตายเหี้ยตายเหี้ยตาย
ตายนะตายนะไอ้สัตว์ตายอ้าวไอ้เหี้ย
โคตรควายเลยสัตว์
เอ้ยวางแอกบีบิงนะ ไอ้เหี้ยยืนอยากจะเห็นมากๆว่าเขาทำกันยังไง
แค่มันโง่จังวะไอ้สัตว์เลย มาเลย ไหวแล้วไหวเพื่อน
ไปดิสบายโหแรงหวันแต่ตรงเนี้ย
แต่กูตอกเข้าไปไง
ฟุบเข้าไปแดกเข้าไปเหี้ยทำไมเพิ่มเลือดน้อยจังวะ มาดิเหี้ยเฮ้ยเอาดิ เอา
แบบช้าๆแบบเลือดเย็น
ตายแล้ว
ตาแบบว่า fucking เลือดเย็น
แล้วทำไมถึงเป็นกูที่ได้วะ
ว่ามันอยากได้แบบกับดักระเบิดวะ ลูกสังหาร
15 บาทลองดิลองดิ
ให้เหรอมันจะให้มันเหรอ
กูเดี๋ยวกูรอให้กูรอให้เอาปะ
ไม่มันยังไม่ได้ใช้ กูต้องตอกก่อนนะเด็กเต้ย
ตอกแล้ววะ
ตอกแล้วตอกแล้วตอกแล้ว
ตอกแล้ววะ
นี่ไงเอ้าทำไมมันต้องเดินมาเหยียบเหรอ
ไอ้สัตว์ เกือบแล้วไง
ต้องเดินมาเหยียบเลยมั้ง ยืนตรงป้าย
ไหนป้ายมันอยู่ไหนอันนี้เหรอ
นี่ไง
เหี้ยป้ายรูปอะไรรูปลิงเหรอ ไอ้จ๋อไอ้จ๋อ
หัวกะโหลกเอาลิงเหรอ
รูปลิงมึงดูดิ ลิงกินกล้วยมึงดูดิ ไปด้วย
ทำมาเป็นยืนล่อกับมึงดีวะให้มันคอ หน้าบ้าน
อ๋อมันต้อง
อุ้ยเฮียมันเอาไปแล้วเต้ยมันเอาไปแล้ว
ข้อ มันไม่ได้นี่มันได้ระเบิดไปพ็อกซี่มันจะก็ไม่ได้นะ
เอาแซงว่าก๊อปไม่ได้เลย อ๋อนึกว่ากูยังตอกไม่เสร็จป่ะมันเลยก๊อปไม่ได้เนี่ย
แล้วคนที่เหยียบมันไม่เดินอ่ะ
เป็นยังไงวะ
ด็อกเซบ็อกขอบคุณครับ
คนนี้ใหญ่
<coughs> skill สุดท้ายเป็น skill ใหม่เอา strength ไปอะไรไม่รู้อะ max mana per strength ยิ่งเลือดเยอะยิ่ง mana เยอะมั้ง โหตันถามไอ้เหี้ยแบบ ตันฝั่งเราอะ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหคุณดินว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวอื่นเลย
มัวไปหมด
สเต็งเยอะมานาเยอะ ไหนวะฮาร์ดบรีเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยนิดเดียวเอง นี่ฮาร์ดลูกนึงเลยนะเว้ยไปซื้อของรีมานาดีกว่ามั้ง
ไอ้เหี้ยนั่นซื้อเกิดมาจะบิงไปคอยแต่เกิดซื้อเกิดมาแล้วโดนระเบิดกูเดี๋ยวบ้า
สวยจัด แต่ได้มาดีแค่ใช่ใช่ใช่ ดวลอีกรอบอะไรสัตว์มาดิ มาดิ ปิด damage แล้วกูปิด damage
บอกกับผัด
ออกแต่ strength เหรอ 1 2 3 4 5 6 7มี7 skill แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้โอกาสมันกี่เปอร์เซ็นต์ละของเราอะ
ชี้ดูเลยไม่ได้เหรอ
ไม่มีบอก
ไม่ได้บอก ไม่รู้แล้วโห skill มึงเหี้ยอะไรเยอะแยะวะน่ะ เจ็ด skill ไอ้สัส
<laughs> เยอะจัด เยอะจัด มีโป้มาดิ
สรุปกูวางกูไม่ได้ใช้เลยเหี้ยอยู่ตรงกลาง
20 ต่อ 1% เหรอ20 ต่อเด้ง
ผมมาแล้วครับ พี่เต้ยเมื่อคืนเซบีย่ายิงไป3 ลูก
สวัสดีครับ
แต่แมนยูยิงไป4ยิงเยอะกว่าแต่ทำไมแมนยูตกรอบผมงงครับ
ยิงประตูตัวเองหรือเปล่าของไอดินจานแบบต่อเปล่าหรือว่าเล่นต่อป่ะ
ฮะ แล้วแต่แล้วยังไงก็ได้